มึงตายแน่
มึงตายแล้ว
เออ
มาอีกรอบนึงเจ็บขางเนาะ
เจ็บขา
เออ ถึกบินอัดเดี๋ยววันนี้ โอ้
อยู่
โอ้ท่าเต้นโซเอลปู้ไปเลิก
จบแล้ว
ใช้ยามเต้นนะยามไปเต้นเต้นอะไรเอา เต้นท่าเดียวนี่นี้ท่าใดท่าใดอีกไม่ท่าใดอีก นี่ท่าใดอีก
เออ เจ็บเลย
เบิดแล้ว
มาเลย
เบิดท่าเต้นแล้ว
มืออื่นกู
โอ้มืออื่น
ต้มอี
มองซ้ายมองมองนี่บ่
วันนี้ครับ
มองนี่แหละ
ครับมืออื่น
โอ้
ยังไงไล่ทดไป
ฮะ
ผมไม่ไล่สดได้อันนี้ฮะ
โอ้ยไล่ชดไหน
อันนี้ฮะอัน ตรวจอันนี้
ตรวจร่างกายอันนี้ร่างกายคุณดีไหมตอนนี้ <laughs> เพื่อน กินแล้วข้าวแรง ฮะ
กินเต้ากุ้งปลาหมึก
โบกินกับกุ้งกับปลาหมึก
อ่ะ
อืมเฮ็ดอะไรกิน
แกง
แกง
เออ ก็คุยรู้เรื่อง
อันอัน อันอันไปส่งอันอันหน่อยเดี๋ยวไปส่งอันเพื่อนอัน
กระชุ่ง
อันเราอยากตีบินวะ
มันไม่ดี
บตีนี้
ครับ
ไปยังคือบตี
เป็นเที่ยวกัน
โอ้เชี่ยวกันโอ้นี่หมอนี่มันอยากตีตัวนี้นี่
เสี่ยวกัน
มึงตายแน่
มึงตายแล้ว
เออ
มาอีกรอบนึงเจ็บขางเนาะ
เจ็บขา
เออ ถึกบินอัดเดี๋ยววันนี้
อ่ะ ทำเป็นวัยรุ่นแล้ว
อืมเป็นแล้ววัยรุ่นนะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ครับ
เป็นเฮิงแล้ว
อ๋อ
เป็นเพิ่งแล้ว
ห้ามกินเด้อเรานี่หมอ
ทำจริงยังเป็นวัยรุ่นแล้ว
เป็นวัยรุ่นแล้วโอ้ย
<laughs> วัยรุ่นเรากินเหล้าได้เลย
นี่นี่มอสองโตนี่อยากตีตัวนี้
ว้า
นี่มอทางหลังนี่นี่นี่ อืม
คืออัดอ่ะ
เออ สู้อยู่บ่
สู้
สู้แล้วสู้ได้ว่ะ
เออตั้งการ์ดด้วยฮะ
ไอ้ตั้งการดู
เอา
ซกในยามซก
เอา เอาแก้วเรามาพร้อมถือไว้บล็อกหัวบล็อกเลย
เอาแก้วเราผม โอ้หัวปอกเลยอืม
หัวเตะเลย
หัวแตกเลย
ยันหลุดหลุดเสียใจล้ม
โอ้ยันนู่นตะไคร้หัวล้มพร้อม
อ่า
เอ็ดอะไรยันอะไร
ยันนี่แหละ นี่
อ๋อไงท้องบางล่างเลย
อืม
อ่า
มันไว้ง่าย
คนขับรถเหาะงาน
คนขับรถแล้วหงายโนวิน
ตัวเดซ่า
อ่า อ่าเล่นนี้
เล่นนี้อีก
เล่นนี้อ๋อโอเค
ยันเขาเลยเล่นนี้อีก
เออ
เออตายเขานำขาครับ
นั่นขาดอก
เขาบุฆ่าดอกว่ะ
คน
แล้วมันกลุ่ม
แกว่งดึกแล้ว
คนแกว่งดึกเลย
เออ
เออถึกยัง
แตกโป๊ะเลย
แตกโปะเลยหัวว่าแตก
เตี้ยนเจียจะเจออะไรมาใส่ไม่ชู
แตก
หัวแตกหรือค้อนแตก
สิแม่นี่
เนี่ย
หัวแตกหรือค้อนแตก
ทีนี้ทีนี้เพิ่น
แก้ว
ทีนี้
แก้วแตก
ทีนี้ เพิ่นกินน้ำอย่างกัน
แก้วเรา
อืมแก้วเรา
นี่แต่แห้งไงอ่ะ
เออเอาน้ำโค้ก
ฮะ
อะไรมันก็
มาดีเถอะ
มันยังก็
ดีเถอะดี